สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กองถ่ายละครโรแมนติกแอคชั่นฟอร์มยักษ์เรื่องเก็บแผ่นดิน เปิดหมู่บ้านคาเซเป็นการพิเศษให้เหล่านักแสดง พลไอซ์อุ้มอเล็กซ์พี่ป๋อต้อนรับกองทัพนักข่าวที่เขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อร่วมในพิธีบวงสรวงจัดเต็ม พร้อมเซอร์ไพรส์ทีเซอร์แรกของละคร บอกเลยว่าน่าดูสุดๆค่ะ พลนวัฒน์อุ้มอิษยาไอซ์พานุวัฒน์นำทีมผู้กำกับกัปตันภูทะเนศพร้อมทีมนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อาเล็กออมนรวรรณเมนิสาชน นิ้งสรัญญาเพนพี่ป๋อ พี่อ้อม พี่บิ๊ก พี่เฟรชฮาน่าและน้าหงาสุรชัย เข้าพิธีบวงสรวงละครเก็บแผ่นดิน 2020 ค่ายเป่าจินจงที่หมู่บ้านคาเซในเรื่อง เซตอยู่กลางศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรี ผู้จัดอาตู่นพพลนำพิธีกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกความปังกับการถ่ายทำที่เหลือฉากยากๆอีก 40%ค่ะ
นี่ยังไม่ได้ถ่ายฉากยากๆซึ่งฉากยากๆเรายังแบบ แน่นแน่นอยู่ค่ะ
บางฉากมีระเบิดนี้แบบว่าก็ผิดคิว ผมเนี่ย
<laughs> ไอ้
ไม่เคยรับบทแบบอย่างนี้ด้วยถามว่าท้าทายไหมท้าทายมากๆครับผมไหนจะมีปมที่แบบตั้งแต่ต้นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องรักษาปมเนี้ยมาจนถึงท้ายเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ คือทุกคนมีเส้นเรื่องที่ดราม่ามากๆ แล้วคือแบกรับบทหนักกันทุกคน แล้วก็ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรต่างๆ มันทำให้ทุกคนแข็งแกร่งค่ะ
ฝากติดตามละครเรื่องเก็บแผ่นดิน 2020 ด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่มีความแปลกใหม่นะครับ แปลกใหม่จากเวอร์ชันเดิม แล้วมันจะแตกต่างกว่าเวอร์ชันเดิมยังไง ก็ต้องมาร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ
งานนี้ยังจัดกิจกรรมเล่นเกมแจกรางวัลกระชับมิตรนักแสดงและแฟนคลับเกือบ100 คน พร้อมโชว์มินิคอนเสิร์ตเพลงละครจากนักแสดงทั้งภาษาไทยและภาษาปกาเกยอ ปิดท้ายด้วยไฮไลท์สุดพิเศษภาพตัวอย่างละครที่บอกเลยว่า on air เมื่อไหร่ละครเก็บแผ่นดินฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอนค่ะ